สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับรายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รายการนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยของอาจารย์ และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งในด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือกับอาชีพของตนเองโดยมีกระผมวิทยวัฒน์ ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับผู้ฟังครับวันนี้นะครับกระผมมีผลงานที่น่าสนใจมาฝากครับ ถ้าพูดถึงลูกชิ้นนะครับผู้ฟังคงจะเคยรับประทานกันแน่ๆครับ แต่เราเห็นกันจนชินตานะครับว่าสีของลูกชิ้นส่วนใหญ่จะมีสีขาวหรือเป็นสีตามเนื้อสัตว์ที่นำมาทำนั่นเองผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นจึงเกิดงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของผลของสีจากธรรมชาติต่อเจลของโปรตีนปลาเป็นผลงานของนางสาวจิราพรรุ่งเลิศเกรียงไกรและนางดวงเดือนวารีวณิชครับของภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับข้อฟังครับการที่เรานำสีนะครับมาปรุงอาหารเพื่อเป็นการแต่งเติมสีสันทำให้อาหารนั้นนะครับดูดีมีสีสันที่สวยงามน่ารับประทานและซ่อนเร้นความบกพร่องของผลิตภัณฑ์ได้ครับซึ่งถ้าผู้ผลิตเองไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคอาจใช้สีย้อมผ้าหรือสีย้อมกระดาษเพราะเห็นว่าการใช้สีที่ติดทนนานกว่าและราคาที่ถูกกว่าสาเหตุพวกนี้เองนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคได้และงานวิจัยชิ้นนี้นะครับได้ค้นคว้าทดลองเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นจากปลาหรือลูกชิ้นนั่นเอง เพราะโดยทั่วไปแล้วนะครับเรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ที่ลูกชิ้นนะครับจะเป็นสีขาว ยกเว้นว่าจะมีการนำส่วนผสมของลูกชิ้นนะครับของส่วนผสมที่มีสีลงไปอย่างเช่นแครอทสาหร่าย พริกเห็ดหอม ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์จากปลาที่มีลายเป็นสีนั้นๆหรือใช้เครื่องเทศลงไปนะครับทำให้มีสีอย่างเช่นเครื่องแกงเขียวหวานแกงเผ็ดแต่ก็ยังไม่พบว่านะครับจะมีการใช้สีจากธรรมชาติอย่างเช่นพวกผักคะน้าฟักทองและอัญชัน เพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีสีของสารเหล่านั้นอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งชิ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นจากปลาที่ผลิตจากเนื้อปลาที่ไม่มีสีขาว เช่นผลิตภัณฑ์จากปลาดุกหรือปลาสวาย การใช้กรรมวิธีเพิ่มเติมที่ทำให้เนื้อขาวนั้นนะครับอาจจะมีความยุ่งยากและเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการปรับสภาพให้ผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อที่จะมีสี จากการเติมสีจากธรรมชาติที่ต้องการอาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับที่จะใช้ประโยชน์จากปลานั่นเองครับ และทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีการแปรรูปใหม่ รวมทั้งมีความปลอดภัยในการบริโภคเพิ่มอีกด้วยเพราะในส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือความปลอดภัยของผู้บริโภคนั่นเองครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับและช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ ครับก็ฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับอีกส่วนหนึ่งของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือเจล ผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นนะครับอย่างเช่นคามาโบโกะปูเทียมเกิดจากการที่เกลือนะครับไปละลายโปรตีนไมโอซินหรือแอคตินนะครับออกมาซึ่งเมื่อนำไปให้ความร้อนทำให้เกิดพันธะระหว่างโมเลกุลของโปรตีนนะครับเป็นผลให้เกิดเจลของโปรตีนที่เหนียวและยืดหยุ่นนะครับซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความแข็งแรงของเจลนะครับได้แก่ชนิดของปลาความสด ปริมาณความชื้นเอนไซม์อุณหภูมิและค่าของ pH นั่นเองครับ ส่วนสารสีนะครับที่สกัดจากธรรมชาติบางชนิดเมื่อนำมาผสมกับอาหารโปรตีนในบางกรณีนะครับสีอาจมีสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งระหว่างกระบวนการที่ให้ความร้อนและการเก็บรักษาความเย็น นอกจากนี้นะครับสีจากธรรมชาติบางชนิดอาจมีสีที่เปลี่ยนแปลงไปตามค่าของ pH โดยเฉพาะสารสีนะครับที่มีความเป็นกรดสูงเมื่อนำมาใช้สีนะครับกับโปรตีนปลาอาจส่งผลต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นจากเนื้อปลาหรือลูกชิ้นได้ และสารสีสกัดอาจมีคุณสมบัติของการละลายในน้ำหรือน้ำมันที่แตกต่างกันนะครับก็จะส่งผลต่อการติดแน่นกับโปรตีนปลานั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงควรมีการศึกษาชนิดของสีที่เหมาะสมในการใช้กับผลิตภัณฑ์เจลปลาผสมสีสกัดจากธรรมชาติโดยใช้ลูกชิ้นปลาเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นจากปลานะครับ อีกทั้งการศึกษาการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของเจลปลานะครับผสมกับสีสกัดระหว่างการเก็บรักษาและการทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อเจลปลาในการผสมกับสีสกัดนะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการผลิตเชิงพาณิชย์ในอนาคตต่อไปนั่นเองครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าเรามาทำความรู้จักกับซูริมินะครับหรือเนื้อปลากันครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ช่วงนี้นะครับเรามาฟังวัตถุดิบในการนำมาผลิตนะครับ ผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นจากปลานะครับ อาจเริ่มมาจากเนื้อปลาหรือซูริมินะครับ ก็ฟังอาจจะไม่รู้จักนะครับ นั่นก็คือเนื้อปลานะครับที่ผ่านการแยกก้างออกแล้วนะครับ ล้างด้วยน้ำและกำจัดน้ำออกเป็นบางส่วน จากนั้นนะครับก็นำมาบดละเอียด นำไปผสมกับน้ำตาลและโพลีฟอสเฟตนะครับ อาจจะผสมเกลือหรือไม่ผสมก็ได้นะครับ แล้วเก็บรักษาด้วยการแช่ในเยือกแข็งนะครับ ซูริมิที่ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นอย่างเช่นลูกชิ้น ปูอัด คามาโบโกะ และชิกุวะนะครับ ในความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันนี้นะครับ มีแนวโน้มต้องการผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ และยังไม่พบการนำสีจากธรรมชาตินำมาผสมลงไปในเนื้อปลานะครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นฐานความรู้ให้กว้างขึ้น จึงควรมีการศึกษาสีจากธรรมชาติ โดยเฉพาะวัตถุดิบที่หาได้ในประเทศไทยที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการยึดเหนี่ยวกับโปรตีนปลา มีเสถียรภาพที่ดี ทนต่อสภาวะในการผลิต และที่สำคัญนะครับ ไม่ส่งผลกระทบต่อเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นนั่นเองครับ จะว่าด้วยเรื่องของสีผสมอาหารนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยนะครับในการผสมอาหารที่น่าจะเป็นที่น่าพอใจของผู้บริโภค และเป็นการหาจุดเด่นของผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆด้วย โดยสีที่ผสมลงไปนะครับ จะมีความสำคัญในการแก้ไขปัญหาอันเกิดจากการแปรเปลี่ยนสีตามธรรมชาติในขณะแปรรูปหรือการเก็บรักษานั่นเองครับ เป็นการเน้นนะครับหรือรักษาเอกลักษณ์ของกลิ่นรสและรูปลักษณ์ของอาหาร ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเกี่ยวข้องกับอาหาร และสีผสมอาหารนะครับ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกานะครับ ได้แบ่งสีผสมอาหารออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีผสมอาหารที่ยกเว้นการควบคุม หรือไม่ประกาศควบคุม และสีผสมอาหารที่ถูกบังคับให้ประกาศควบคุมนั่นเองครับเรามาดูนะครับว่าสีธรรมชาติที่สกัดจากพืชผักผลไม้นะครับ ที่มีการใช้กันมีอะไรกันบ้างนะครับ สีเหลืองนะครับ ก็จะมีพวกขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ดอกสโหนฟักทอง ลูกตาลหยี ดอกคำฝอยนะครับ ดอกกัญนิกา และลูกพุดนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ ก็ได้มาจากคลั่ง ซึ่งเป็นแมลงตัวเล็กๆนะครับ ที่อาศัยอยู่ตามต้นก้ามปู ต้นโพ ต้นทองกวาวนะครับ แล้วก็มีพวกข้าวแดง มะเขือเทศสุก กระเจี๊ยบ มะละกอถั่วแดงและพริกแดงนั่นเองครับ ส่วนสีม่วงนะครับ ก็ได้มาจากดอกอัญชันสีน้ำเงินผสมกับน้ำมะนาวนะครับ ข้าวดำและถั่วดำครับ สีเขียวนะครับ ก็ได้มาจากใบเตย ใบย่านาง พริกเขียว และใบคะน้าครับ สีน้ำตาลนะครับ ก็จะได้มาจากน้ำตาลไหม้ สีน้ำเงินนะครับได้มาจากดอกอัญชันสีดำก็ได้มาจากฐานกาบมะพร้าวถั่วดำและดอกดินนะครับสุดท้ายก็คือสีแสดก็จะได้มาจากเมล็ดจากผลดอกคำฝอยนะครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับก็ฟังครับและสีนะครับที่นำมาผสมอาหารนะครับที่มีการใช้กับผลิตภัณฑ์ยืดหยุ่นนั่นคือนะครับ ก็ได้จากการที่ใช้สีในการผสมผลิตภัณฑ์ซูริมินะครับ2ลักษณะด้วยกันนั่นก็คือการใส่สีเฉพาะที่ผิวของซูริมิและการใส่สีให้กระจายทั่วทั้งเนื้อของซูริมินั่นเองครับก็ฟังครับในการคัดเลือกสีนะครับที่จะใช้ในผลิตภัณฑ์จากซูริมิคุณสมบัติทั่วไปที่ควรพิจารณานะครับและขาดไม่ได้นั่นก็คือนะครับข้อที่1สีจะต้องทำให้ผลิตภัณฑ์มีเฉดสีที่คงที่สม่ำเสมอตามที่ผู้บริโภคต้องการครับข้อที่2คือต้องทำให้ไม่เกิดกลิ่นรสที่ไม่พึงประสงค์ตามมา ข้อที่3คือสีต้องผสมกันเข้ากับโปรตีนปลาได้ดีและไม่มีอิทธิพลต่อการเกิดเจลหรือเนื้อสัมผัสของผลิตภัณฑ์นั่นเองครับข้อที่4สีต้องมีความคงตัวต่อความร้อนที่ใช้ในกระบวนการผลิตครับข้อที่5สีนะครับต้องไม่ควรที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอิทธิพลของแสงในระหว่างการเก็บรักษาหรือการเก็บจำหน่ายสินค้าข้อที่6สีต้องไม่เคลื่อนที่หรือกระจายไปในส่วนอื่นๆที่ไม่ต้องการให้ติดสี ซึ่งสามารถเกิดได้ระหว่างกระบวนการให้ความร้อนหรือการเก็บรักษาด้วยความเย็นครับข้อสุดท้ายนะครับสีต้องปลอดภัยต่อการบริโภคและสอดคล้องกับข้อกำหนดของกฎหมายนะครับอันนี้สำคัญนะครับคุณผู้ฟัง เมื่อเราใช้สีลงไปในเนื้อปลาหรือซูมิริผสมกับเกลือนะครับสามารถย้อมสีได้ทั้งจากสีสังเคราะห์และสีจากธรรมชาตินะครับช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าเรามาฟังสรุปกันนะครับว่าผลทดลองนี้ได้ผลเป็นอย่างไรครับ ครับคุณฟังครับกลับมาฟังกันต่อนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่เราจะมาสรุปผลงานวิจัยในการวิจัยในครั้งนี้กันนะครับ วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับที่นำมาทดลองก็มีประมาณ13ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งในกลุ่มสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงและสีน้ำเงินนะครับพบว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับเหมาะที่จะสกัดสีด้วยการปั่นผสมกับน้ำครับยกเว้นข้าวแดงในกลุ่มสีแดงนะครับจะสกัดสารสีด้วยแอลกอฮอล์นะครับส่วนดอกคำฝอยแห้งนะครับในกลุ่มสีเหลืองหรือสีส้มและดอกกระเจียวแห้งในกลุ่มสีแดงนะครับจะใช้วิธีสกัดด้วยการต้มกับน้ำนั่นเองครับคุณฟัง น้ำสีนะครับหรือสารสีที่สกัดทั้งหมดนะครับจะมีค่า pH อยู่ระหว่าง 2-7 เมื่อนำมาผสมน้ำสีหรือสารสีนะครับสกัดกับซูริมินะครับพบว่าซูริมิเพรสนะครับผสมน้ำสีดอกคำฝอยหัวบีดอัญชันและกะหล่ำปลีสีม่วงนะครับจะเกิดการ bleeding นะครับส่วนที่ไม่เกิด bleeding ก็ได้แก่ซูริมิเพรสผสมกับสีคะน้าใบเตยสาหร่ายผักกาดใบบัวบกนะครับขมิ้นชันฟักทองแครอทและสารสีสกัดข้าวแดงนะครับแต่เจลซูริมินะครับส่วนผสมในสีใบเตยสาหร่ายผักกาดและใบบัวบกนะครับจะไม่มีศิลภาพหลังจากการต้มแต่อย่างใดเลยครับแต่เมื่อนำสีใบคะน้า ฟักทองแครอทและข้าวแดงนะครับไปอบแห้งแบบถาดการอบแห้งที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสนะครับจะทำให้ผงสีหลังจากการละลายคงเอกลักษณ์เป็นสีอยู่ และมีค่าการละลายมากกว่า ผลสีที่นำไปอบ 80 องศาเซลเซียสครับในการผสมผงสีนะครับคะน้าฟักทองและแครอทนะครับและข้าวแดงนะครับในเจลซูริมินะครับจากผลการประเมินประสาทสัมผัสนะครับเราพบว่าปริมาณของสารที่ได้สีที่เหมาะสมนั่นก็คือผงสีคะน้า ฟักทองและแครอทที่ 1% นะครับและสีข้าวแดงที่ 0.3% นั่นเองครับ ของน้ำหนักซูริมิโดยได้คะแนนความชอบรวมในระดับความชอบปานกลางครับ และการทดสอบการยอมรับผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภค 162 คนนะครับผู้บริโภคให้คะแนนความชอบรวมลูกชิ้นปลาดุกผสมสีสกัดทั้ง4สีนะครับในระดับความชอบปานกลาง โดยให้การยอมรับลูกชิ้นปลาดุกผสมสีฟักทองมากที่สุดครับ ว่าด้วยเรื่องของสภาวะการเก็บรักษาของลูกชิ้นปลาดุกผสมสีคะน้านะครับและฟักทองนะครับแบบไม่สัมผัสแสงที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียสยังคงเอกลักษณ์สีไว้ได้ดีกว่าลูกชิ้นที่สัมผัสแสงเมื่อสังเกตด้วยสายตาและได้รับคะแนนความชอบทางด้านกลิ่นเนื้อสัมผัสรสชาติและความชอบรวมสูงนะครับกว่าลูกชิ้นที่สัมผัสแสงและมีจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดน้อยกว่าลูกชิ้นที่สัมผัสแสงเมื่อเก็บรักษานานขึ้นนะครับรวมเป็นเวลา 12 วันครับ ส่วนในข้อเสนอแนะนะครับที่นักวิจัยนะครับทางคุณจิราพรและคุณดวงเดือนนะครับได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่าในการผลิตเชิงการค้านะครับควรศึกษาเทคนิคการอบแห้งผงสีที่มีประสิทธิภาพสูง อย่างเช่นวิธี spray drying นะครับและศึกษาสารเสริมนะครับที่เหมาะสมในการผสมกับสารสี เพื่อช่วยปรับปรุงสมบัติต่างๆให้ดียิ่งขึ้นอย่างเช่นการติดสีการละลายของสีในการศึกษาผลของแสงต่อคุณภาพของลูกชิ้นนะครับผสมสีสกัดจากธรรมชาตินี้นะครับควรได้รับการควบคุมอุณหภูมิในระหว่างการเก็บรักษาให้คงที่ เพื่อให้ได้เห็นผลของแสงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและควรศึกษาเปรียบเทียบผลของ pH นะครับของสีที่มีต่อคุณภาพของเจลโปรตีนปลานั่นเองครับสัปดาห์หน้านะครับกระผมจะนำเรื่องราวหรือผลงานวิจัยอะไรดีๆมาฝากผู้ฟังอีกอย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับหากผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเขียนจดหมายมายังรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ10903หรือโทรสอบถามได้ที่ 025611474 สำหรับวันนี้นะครับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ